กาน้ำหนักวันนี้ผมจะมาแกะกล่องและ รีวิวเมาส์ปากกา
I have a dream,
และ การใช้งานของมันทั้งโทรศัพท์
that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
และในคอมพิวเตอร์ มาดูกันว่าเมาส์ ปากการาคาถูกราคาไม่เกิน
Know what I want,
500 จะดีขนาดไหน
so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the
ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันอยู่ช่อง Mark TV นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับทุกคนก็เป็นการรีวิวนะครับเมาส์ปากกานะครับที่ราคาถูกมากนะครับใน
Okay.
Lazada นะครับ Lazada หลักพันนะครับทุกคน ก็ ไออันนี้นะครับ ของผมมานะครับนี่ เมาส์ปากกาอันนี้นะครับเป็นเมาส์ปากกาที่ผมจะใช้ในการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะทำคลิปลงมาเหมือนคลิปที่ผมสอนระบบประสาทนะครับก็ตามรูปนะครับแล้วก็เหมือนจะทำคลิปต่อไปในช่วงที่ผมว่างนะครับหลังจากเลิกเรียนอะไรต่างๆหรือ
Okay.
สอบเข้ามหาลัยติดแล้วอะไรอย่างนี้ครับคนก็ผมจะอาจจะเอาเมาส์ปากกานี้มาในการช่วยเขียนก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันครับว่าเมาส์ปากกาหน้าตาเป็นไงครับผมมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูพร้อมกันเลยครับว่าเมาส์ปากกาเป็นไง มาแกะกัน ฉีกเลย ไม่สนใจแล้ว นี่กล่องแค่นี้นะครับไม่ได้ใหญ่
Okay.
ปึ๊บไปเอามีดก่อน นะครับมีดอันใหญ่ มันเขียนว่า Made China นะครับเป็นของจีนนะครับไม่รู้จะดีขนาดไหนจะดีมากขนาดไหนผมรอประมาณ เกือบสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับพอดีผมติดการเรียน
Okay.
นะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นนะครับก็คือมีเวลาทำน้อยแล้วก็บอกว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรด้วยครับแล้วก็ ผมช่วงนี้นะครับผมมีเป้าหมายนะครับมีแผนที่จะไป ตอบปัญหาชีววิทยานะครับผมเพิ่งตอบปัญหาได้ที่1ครับขึ้นตามรูปนะครับตอบปัญหาได้ที่1ในเรื่องของการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนนะครับก็ไปกับเพื่อนผมนะครับ ได้ที่1 2 ปีนะครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมก็คือตอบปัญหาอาเซียนโดนจับไปนะแล้วก็ได้ที่3นี่คือเล่าเรื่องง่ายๆครับอันนี้คือ ผมจะ คือเข้าเนื้อจริงๆนะครับ Bio Contest นะครับที่เป็นการสอบปัญหาชีวะที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะยากกว่าสวนค่าย2นะครับผมไม่ได้เข้าสวนนะครับในช่วงนั้นเพราะว่ายังไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนะครับแต่ตอนนี้ผมฟิตอ่านหนังสือโคตรๆนะครับ มาเข้าเรื่องกันผมแกะนะครับ มันมีกล่องซ้อนอยู่อีกอันนึงครับ
Okay.
นี่กล่องของจริงดู ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่มันเขียนอยู่ วิกนะครับ วิกตัวเคลงท้ายอีกตัวหนึ่ง วิก นะครับกล้องจะกลับด้านนะครับก็อาจจะเห็นกล้องเห็นตัวหนังสือกลับด้านนะครับ นี่ผมแกะออกมาแล้ว มาดูกัน โอ้ นี่คือเมาส์ปากกานะครับ น้ำหนักประมาณ เบาอยู่นะครับ อันนี้เป็นสายนะครับ สายไว้เชื่อมนะครับ นี่ เป็นตัวเชื่อมกับโทรศัพท์เลยนะครับ แสดงว่ามันใช้กับโทรศัพท์ที่ผมนี่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่ใช้กับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับเป็นอะไรนะครับ อุปกรณ์ในการติดต่อติดตั้งนะครับ อันนี้มี แล้วก็อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นตัวเชื่อมเพิ่มครับ จริงๆแล้วผมมีตัวเชื่อมอันนึงนะครับ ที่อยากให้ดูนะครับ ตัวเชื่อมอันนี้นะครับท่านผู้ชมดูนี่ตัวเชื่อมอันนี้ผมซื้อมาเชื่อมหูฟังนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ โฟกัสหน่อย อันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้คือตัวหลักเลยนะครับ แผ่นที่เอาไว้เขียนนะครับ ตัวเมาส์ปากกาแท้ๆขนาดไม่ใหญ่นะครับ แค่1ฝ่ามือผมพอดี นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้นะครับ จะหน้าตาเป็นไงนะครับ แกะเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชมดู ป๊าบสวยงามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมดูกล้องหน้ากันนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ไป กลับมากล้องหน้านะครับ ก็อันนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นไหมครับว่าถ้าโฟกัสดีนะครับ อันนี้เป็นบวกเป็นลบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับเอามันมีที่เสียบอยู่นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้กับคอมนะครับ อันนี้คือตัวเมาส์ปากกาจริงเดี๋ยวเราแกะออกมาดูนะครับ นี่ครับเมาส์ปากกาน้ำหนักพอได้ เขียนตรงนี้ได้ นะครับท่านผู้ชมมีปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูกันครับ อันนี้ลักษณะการใช้งานนะครับ ดูตรงนี้นะครับ แล้วลองดูตรงหน้าจอนะครับ แท่นเมาส์ปากกานะ ก็อันนี้คือแท่นเมาส์ปากกานะครับท่านผู้ชมนี่ เมื่อผมเอาอันนี้แตะปุ๊บ ไฟติดแป๊บนึงนะครับปุ๊บ อันนี้คอมเปิดนะครับ คอมเครื่องเก่านะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเมาส์มันตามนะครับ นี่ ลองดูเมาส์นี่ตามอยู่ กด ปึ๊บกด นี่ ดีเยี่ยมนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้นะครับ ผมใช้เมาส์ปากกานะครับ เชื่อมกับมือถือนะครับ เชื่อมโหมด1ในมือถือนะครับ เป็นข้างค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็นี่ครับอริสโตเติลนะครับ ชาวกรีกอ่ะ350 ปีนะครับ ก่อนคริสตกาลนะครับ ก็นี่คือผมเขียนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ biodiversity นะครับ หรือว่าเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต มาครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมเขียนไว้นะครับ แบคทีเรียต่างๆนะครับ แยกขนาดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาของสอวนนะครับ ลึกๆนะครับ ก็นี่คือผมลองลบนะครับ ผมว่าเชื่อมออกนะครับ แล้วก็จะเขียนให้ดูนะครับ นะครับท่านผู้ชม คืออันนี้หลังจากที่ผมเขียนเสร็จแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับคือเขียนเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมก็ ตรงนี้นะครับ ก็คือนี่คือเอาไว้ใช้จดจริงๆได้นะครับสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ไม่จำเป็นต้องเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะครับ เผลอๆการใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับลำบากกว่าอีกนะครับเพราะว่าไม่สามารถซูมได้นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมก็การรีวิวของผมนะครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ใครคิดว่าเมาส์ปากกานี้มีประโยชน์สำหรับคนที่มีงบน้อยไม่จำเป็นจะต้องซื้อ iPad นะครับก็สามารถเอาไอ้เมาส์ปากกานี้ครับมาเขียนลงในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการเขียนลงไปในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมใครคิดว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน